รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะ การพัฒนาประเทศไทยของเราให้เป็นศูนย์กลางทางการศึกษาในภูมิภาค Asean หรือ Education Hub เป็นนโยบายหนึ่งของกระทรวงศึกษาธิการในการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กและเยาวชน ในการก้าวสู่ประชาคม Asean ปี 2558 ค่ะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐนะคะ ได้ผลักดันให้โรงเรียนในสังกัดมีการพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อสร้างสมรรถนะที่สำคัญในการดำเนินชีวิต ในวิถีประชาคม Asean หรือโรงเรียน Asean ศึกษาขึ้น และในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะดิฉันพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียน Prommanusorn จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนศูนย์ศึกษา Asean ค่ะ เพื่อที่จะมาติดตามความคืบหน้าของโครงการนี้ค่ะ ก่อนที่จะได้รับชมกิจกรรมของศูนย์ Asean ศึกษาของโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ในช่วงนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับโครงการพัฒนาสู่ประชาคม Asean หรือ Spirit of ASEAN กันก่อนค่ะสำหรับโครงการพัฒนาสู่ประชาคม Asean นี้ เกิดขึ้นเนื่องจากการที่กลุ่มประเทศสมาชิก Asean ได้กำหนดเป้าหมาย ที่จะรวมตัวกันเป็นประชาคม Asean ในปี 2558 ดังนั้นจึงต้องมีการเตรียมการความพร้อม และตระหนักถึงการเป็นประชาคม Asean ให้แก่เยาวชน โดยในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ได้จัดทำโครงการพัฒนาสู่ประชาคม Asean หรือ Spirit of ASEAN ขึ้น ตามโครงการพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค Asean แผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง 2552 เพื่อผลักดันการดำเนินงานด้านการศึกษา ให้สอดรับต่อการเป็นประชาคม Asean และพัฒนาเยาวชนไทยให้มีสมรรถนะที่สำคัญสำหรับการดำเนินชีวิตในประชาคม Asean ด้านต่างๆ โดยที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดตั้งศูนย์ Asean ศึกษาขึ้นภายในสถานศึกษาในสังกัด เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนไทยให้รู้จักวัฒนธรรม สังคม ความเป็นอยู่ของเพื่อนประเทศ และก้าวสู่ประชาคม Asean อย่างมั่นใจ ตลอดจนสอดแทรกกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มสาระความรู้ต่างๆ ค่ะ และในช่วงนี้นะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปชมความสำเร็จนะคะของศูนย์ Asean ศึกษาโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งเราได้รับเกียรติจากไกด์กิตติมศักดิ์ทีเดียวนะคะก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะท่านผอ.ธีรพันธ์ธีรนันท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ Asean ศึกษาโรงเรียน Prommanusorn จังหวัดเพชรบุรีครับ
โอ้ดีค่ะเชิญเลยค่ะท่านผอ.คะนำทางไปเลยนะคะ ท่านผอ.ธีรพันธ์นี่คืออะไรคะท่านผอ.คะ
อันนี้เป็น concept เบื้องต้นเลยนะครับของศูนย์ Asean ศึกษา ซึ่งถ้า ท่านดูจากสัญลักษณ์ของ Asean ใช่ไหมฮะก็จะประกอบไปด้วยรวงข้าวทั้ง10รวงมัดรวมเข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นสังคมของประชาคม
ค่ะ
Asean เนี่ยจะประกอบไปด้วยสังคมของคนที่ผลิตข้าวแล้วก็มีงานศิลปะหัตถกรรมอะไรต่างๆซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็เลยจำลองสองส่วนนี้เข้ามาด้วยกันนะฮะก็คือหมายถึง จำลองภาพเหมือนหมู่ชาวนา Asean ทั้ง10ประเทศนะครับที่เดินไปด้วยกัน อันนี้ก็เป็นจุดแรกที่เราคิดว่าตัวนี้คือ concept ของการรวมกันเป็น Asean นะครับแต่นี่ในส่วนของที่ศูนย์ต้องทำหน้าที่นี้นะครับก็คือการให้องค์ความรู้เพราะในส่วนนี้เราก็ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นห้องสมุดย่อยๆนะฮะในการให้ข้อมูลเอกสารอะไรต่างๆสำหรับบริการเด็กบริการโรงเรียนเครือข่ายบริการชุมชนอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กจริงๆเนี่ยเราต้องทำให้กระชับมีประสิทธิภาพแล้วก็ย่นย่อกว่านั้นนะฮะอย่างเช่นถ้าเป็นเด็กเราอาจจะต้องใช้เป็นจดหมายข่าวสั้นๆนะฮะสู่ครูสู่เด็ก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของ ต้องการจะให้เขาสนใจจริงๆนะครับเราก็มีชมรม
ค่ะ
Asean ชมรม ICT ที่จะทำกิจกรรมต่างๆขึ้นมานะครับอย่างเด็กกลุ่ม้นี้เขาก็พัฒนาเกม
ค่ะ โอ ค่ะ
นะพัฒนาเกมเพื่อให้น้องๆได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับ Asean อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเด็กสมัยนี้การจูงใจด้วยเกมด้วยอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะนะฮะนอกจากนั้นเราก็จะทำเอกสารหรือว่าสื่ออะไรต่างๆนะครับให้
ค่ะ เหมาะมากนะฮะ
กับเด็กๆหรือว่าคนที่จะมาค้นคว้าในส่วนนี้นะครับแต่ในส่วนที่ชาร์ตหรือว่าป้ายโชว์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะพยายามบอก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
concept ที่สำคัญนะฮะที่เราจำเป็นจะต้องพัฒนาสู่ประชาคม Asean
และในส่วนนี้คืออะไรคะท่านผอ.คะ
นอกจากความรู้เกี่ยวกับศูนย์ Asean และต่างๆแล้วนะครับในอาคารเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นแหล่งเหมือนกับอาคารวิเทศสัมพันธ์นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะรวบรวมข้อมูลอะไรต่างๆเกี่ยวกับประเทศต่างๆนะฮะทั้งหมดเอาไว้นะครับเพื่อให้เด็กได้ศึกษาค้นคว้านะฮะแล้วก็พยายามหาสื่ออะไรต่างๆนะครับซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากสถานทูตบ้างนะครับจากกรม Asean จากกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าจากหลายๆภาคส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราพัฒนาศูนย์นี้ขึ้นมาก็คือเราต้องการผลักดันให้เด็กๆของเราเนี่ยสนใจที่จะไปเรียนรู้หรือว่าศึกษาในต่างประเทศ
ค่ะ
ตามโครงการแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆที่นี่เราก็ทำหน้าที่เป็นศูนย์ AFS ด้วยเป็นศูนย์
อืม
AYC เป็นศูนย์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีการติดต่อกับครอบครัวอะไรต่างๆของ
ค่ะ
สมาชิกหรือว่ากลุ่มที่เป็นเครือข่ายนะฮะแล้วก็พยายามเปิดช่องทางให้เด็กๆเนี่ยเขามีโอกาสติดต่อกับเพื่อน
ค่ะ
Asean ผ่านทางระบบออนไลน์นะฮะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะและนี่ก็เป็นมุมหนึ่งของศูนย์ Asean ศึกษาของโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีนะคะคงต้องเรียนถามท่านผอ.นะคะว่าทำไมโรงเรียน Prommanusorn จังหวัดเพชรบุรีของเราถึงได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการศูนย์ Asean ศึกษาคะ
คือผมคิดว่าโรงเรียนที่จะทำหน้าที่ศูนย์ Asean ศึกษานี่นะครับต้องเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมนะมีความพร้อมแต่นี้โดยพื้นฐานความพร้อมของโรงเรียน
ค่ะ
Prommanusorn เนี่ยนอกจากเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดขนาดใหญ่พิเศษแล้วเนี่ยเรามีกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศกลุ่มสาระสังคมที่มีผลงานดีเยี่ยมนะในระดับของสพทนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีกลุ่มสาระหลัก2กลุ่มสาระเนี่ยมีผลงานดีเยี่ยมเขาก็มอบหมายให้เรามาทำหน้าที่นี้นะฮะเพราะเราคาดอยู่แล้วว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยต้องทำหน้าที่โรงเรียนมาตรฐานสากลต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการปรับในเรื่องของภาษาอะไรต่างๆเนี่ยจำนวนมากนะครับเพื่อให้เข้าสู่ประชาคม
ค่ะ
Asean ส่วนสาระสังคมศึกษาซึ่งเป็นสาระหลักซึ่งเรามีผลงานเด่นๆเนี่ยระดับประเทศเยอะเนี่ยมันก็ต้องทำเพื่อให้ประชาคม Asean เนี่ยหลอมเข้าด้วยกันในเชิงของสังคมวัฒนธรรมศิลปะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะต้องเข้าใจกันเข้าใจอัตลักษณ์กันเข้าใจที่จะอยู่ร่วมกันอะไรต่างๆซึ่งสพทเห็นว่า
ค่ะ
Prommanusorn เนี่ยมีความพร้อมนะในประเด็นพวกนี้
อืม
จุดแข็งจุดหนึ่งของ Prommanusorn เนี่ยก็คือเรามีกลุ่มครูซึ่งเป็นกลุ่มชาวต่างประเทศนะฮะซึ่งผูกพันกับโรงเรียนอยู่ร่วมกันในโรงเรียนเนี่ยต่อเนื่องยาวนานนะฮะแล้วเขาก็มีความรู้สึกรักเมืองไทยเมื่อกลุ่มครูที่เป็นชาวต่างประเทศเนี่ยเข้มแข็งและเขาดูแลกันเองได้ดีนี่นะครับเราก็จะมีครูต่างประเทศทั้งครูพม่าครูฟิลิปปินส์ครูจีนครูญี่ปุ่นครูเกาหลีครูอาร์เจนตินาที่ใช้ภาษาสเปนนะครับครูอเมริกันครูอังกฤษอะไรต่างๆเนี่ยที่อยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ ค่ะ โอ้
ตรงนี้ก็เป็นจุดแข็งนะฮะ
เรียกว่าเป็นศักยภาพพิเศษของโรงเรียน Prommanusorn จังหวัดเพชรบุรีของเราจึงสามารถได้รับการคัดเลือกนะคะให้เป็นโรงเรียนศูนย์ศึกษา
ครับครับ ฮะได้รับ
Asean คราวนี้ถามในส่วนของศูนย์ศึกษา Asean เรามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างคะท่านผู้อำนวยการคะ
ครับคือโดยธรรมชาติของเด็กๆหรือว่าโดยการที่จะให้ความรู้เรื่อง Asean นี่นะครับผมคิดว่ามันต้องเริ่มโดยการให้ความรู้ที่เป็นรูปธรรม
ค่ะ อืม
มีสุนทรียภาพแล้วก็สวยงามก่อนเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะสื่อโดยการใช้ศิลปะนำนะฮะใช้หมวดศิลปะนำใช้เรื่องวัฒนธรรมเรื่องการแต่งกายนะครับใช้เรื่องเพลง
ค่ะ
กลุ่มสาระพละศึกษาก็จะนำโดยการลองดูที่เราทำกิจกรรมเข้าจังหวะที่เป็นพื้นเมืองก็ลองดูว่าลองใช้กิจกรรมที่เป็นของประเทศลาวบ้างอย่างเต้นพัสลอบการแสดงที่เป็นของเวียดนามบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็การแต่งตัวเรื่องอะไรต่างๆนี่เข้ามาสื่อก่อนที่เห็นเป็นรูปธรรม
อืม ค่ะ จะเหมาะกับวัยรุ่นมากเลยนะคะความสนุกสนานศิลปะ
ฮะจะเหมาะกับวัยรุ่นนะครับ ด้วยเพลงด้วยสุนทรียภาพ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยในเรื่องของจินตนาการนะฮะในเรื่องของเกมคอมพิวเตอร์อย่างที่เห็นเมื่อกี้
ค่ะ
จินตนาการในเรื่องของศิลปะอะไรต่างๆนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือสร้างความตระหนักในเรื่องของเขาจำเป็นละเพราะว่า Asean บอกว่ามันต้องบังคับเราให้เข้าภายในปี 2015 ใช่ไหมครับ
ค่ะหรือว่า2558 อืม
58 นะครับอีก 4 ปีเองแต่นี้ที่กระทบกับโรงเรียนหรือว่าการศึกษาโดยตรงก็คือว่า
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ย Asean ตกลงกันว่าแรงงานมีฝีมือนะครับบางส่วนเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยเสรี
คือไปทำงานประเทศไหนก็ได้
ครับฮะได้โดยเสรีเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เตรียมตัวคนของเราให้พร้อมใช่ไหมครับโอกาสที่เราจะไปทำงานต่างประเทศก็จะน้อยในขณะที่เราก็อาจจะถูกรุกโดยคนที่อยากเข้ามาทำงานในประเทศเราจำนวนนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟื้นฟูทั้งเรื่องของความตระหนักทั้งของเด็กของผู้ปกครองของชุมชนแล้วก็เชื่อมโยงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆอย่างเช่นหน่วยงานแรงงานเนี่ยหน่วยงานของพาณิชย์หน่วยงานของกระทรวงการต่างประเทศอะไรต่างๆเพื่อกระตุ้นแล้วก็ปลุก
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ คือเตรียมความพร้อมทุกด้านนะคะ
เตรียมความพร้อมนะครับที่
ในเรื่องการเตรียมความพร้อมทุกด้านถามท่านผู้อำนวยการเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมที่สร้างความตระหนักรู้ นะคะเกี่ยวกับประชาคม Asean เรามีอะไรบ้างคะ
ฮะกิจกรรมที่สร้างความตระหนักรู้นี่ก็คือเราใช้ศูนย์เนี่ยขับเคลื่อนก่อนนะฮะศูนย์นี่ขับเคลื่อนก่อนพอประเด็นที่2เราก็ขับเคลื่อนไปที่กลุ่มสาระทั้ง8กลุ่มสาระเลย
ค่ะ พื้นฐานที่เด็กๆต้องเรียนกันเลย
ที่เด็กต้องเรียนเลยนะครับเพราะว่าผมทราบดีว่าถ้าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าจะทำให้สำเร็จเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องขับเคลื่อนทั้งองค์กร
ใช
พอ่เราจะมองว่าถ้าเป็นเรื่อง Asean ไปมอบให้กลุ่มสาระสังคมทำสิไปมอบให้กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศทำสิก็คือมันก็จะได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่เรามองว่าในภาพของจิ๊กซอว์ทั้ง8กลุ่มสาระแล้ว1กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ยขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันเลยเราก็มานั่งรวมกันคิดนะตั้งคณะกรรมการทั้งทุกส่วนเข้ามาก็ร่วมกันคิดว่าในแต่ละกลุ่มสาระเนี่ยเราควรจะใส่อะไรเข้าไป
ค่ะ อยากให้ท่านผอ.ยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมอย่างสาระวิชาคณิตศาสตร์ดิฉันกำลังมองว่าคณิตศาสตร์ Asean เข้าไปยังไงคะท่านผอ.
<laughs> ครับ อย่างคณิตศาสตร์นี่ก็แบบท่านพิธีกรว่ามันก็ยากใช่ไหมครับแต่ผมก็มองว่าอ้าวคณิตศาสตร์เรามีการสอนสถิติไหมเรามีใช่ไหมครับการสอนสถิติเราใช้เทคโนโลยี
ใช่ มี
GSP มาทำการนำเสนอในส่วนของ สถิติใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าในส่วนนั้นน่ะคุณครูก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถิติของ Asean เข้าไปเลย
อ๋อ
เรื่องของประชากรเรื่องของการค้าเรื่องของดุลการค้าเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยพอใส่ไปในส่วนนี้เข้าไปเด็กก็ได้สาระด้วย
รับรู้โดยปริยาย
ครับแล้วก็เรียน
แนบเนียนเลยนะคะ <laughs> นี่คือคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ล่ะคะท่านผอ.คะ
ครับ คณิตศาสตร์ ถ้าวิทยาศาสตร์เนี่ยค่านิยมของ Asean นี่จะเน้นว่าเราต้องมีค่านิยมร่วมกันอย่างเช่นค่านิยมในเรื่องของการต่อสู้เรื่องสิ่งแวดล้อมค่านิยมกรีนใช่ไหมฮะซึ่งมันก็ตรงกับวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโครงการ
อ๋อ เหมาะ ค่ะ
Zero Waste ซึ่งจะปลุกให้เด็กๆเนี่ยเขาตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะฮะการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมร่วมกันนะครับ
ค่ะ ดีค่ะอย่างสัปดาห์นี้เห็นบอกว่าเป็นสัปดาห์ Asean นะคะทางโรงเรียน
ครับ
Prommanusorn ของเราอะนะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะท่านผู้อำนวยการคะ
ครับ พอในสัปดาห์ Asean เนี่ยปกตินี่ Asean นี่ก็จะถือว่าวันที่8สิงหาใช่ไหมครับเป็นวันที่สถาปนา
ค่ะ
Asean ก็เหมือนกับวันชาติของ Asean นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในช่วงสิงหาคมเนี่ยทุกสัปดาห์ก็จะต้องทำแต่นี้อย่างที่ผมบอกนะครับประเด็นแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
เอาง่ายๆก่อนเลยนะครับ เด็กทุกคนเนี่ยให้ร้องเพลง Asean ให้ได้ก่อน
อืมเมื่อเช้าได้ร้องกัน
ใช่ไหมฮะ อย่างเมื่อเช้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำอย่างเงี้ยทุกสัปดาห์
ค่ะ
ให้เขาชินใช่ไหมครับถามว่าคนไทยทุกคนเนี่ยเห็นธง Asean เนี่ยรู้จักไหมบางคนก็ไม่รู้จัก แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์เขาก็จะรู้จักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่โรงเรียน Prommanusorn ทำก็คือหมายถึงว่าเราเนี่ยจะใช้กระบวนการถ่ายทอดองค์ความรู้จากพี่สู่น้องนะฮะจากพี่
เป็นยังไงคะจากพี่สู่น้อง
เพราะนั้นเราจะชอบจัดค่ายนะจัดค่ายแล้วก็จัดกิจกรรมร่วมกันต่างๆ
อ๋อ
นอกจากเราไปจัดให้โรงเรียนน้องๆ แล้วเนี่ยเราก็จะจัดให้น้องๆภายในโรงเรียนด้วยนะฮะ
ค่ะ
การจัดกิจกรรมค่าย step ก็คือว่าอย่างเช่นอ้าวน้องม.1 ก็เป็นลูกค่ายใช่ไหมครับพอเริ่มขึ้นม.2
ค่ะ
ม.3 ก็เริ่มเป็นพี่เลี้ยง
อืม
พอเริ่มขึ้นม
มปลาย
ปลายเริ่มเป็นวิทยากรละนะ
เป็นวิทยากรเองเลยเหรอคะแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะท่านผอคะ
ฮะเดี๋ยว ใช่เขาก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ Asean ความรู้ในทุกศาสตร์ที่เกี่ยวกับ Asean
โอ้โห
นะโดยผ่านกิจกรรม โดยผ่านการเล่นเกม โดยการผ่านอะไรต่างๆ ใช่ไหมครับทุกส่วนแล้วก็โดยธรรมชาติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็นึกถึงว่าคนที่จะมาเป็นวิทยากรได้เนี่ยมันต้องผ่านการสะสมความรู้ใช่ไหมครับ
ใช่มันต้องอ่านให้เข้าใจจดจำให้ได้อืม
อ่านให้เข้าใจจดจำแล้วก็มาสังเคราะห์มาอะไรต่างๆที่จะเสนอได้
ค่ะ
เพราะเราก็มั่นใจว่าเมื่อเด็กของเราส่วนหนึ่งเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเป็นวิทยากรที่จะทำให้โรงเรียนเครือข่ายแล้วโรงเรียนภายในแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความรู้แม่นยำนะครับ
มีก่อน อืมค่ะ
แล้วเสร็จแล้วรุ่นน้องๆก็จะดูต่อไปว่าพี่เขาทำได้ก็เริ่มเรียนรู้ที่เข้าไป เพราะฉะนั้นค่าย Asean หรือว่าการถ่ายโอนความรู้ของ Prommanusorn มันจะเป็นวงจรที่ไม่หยุด
ค่ะ
มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ
โอ้ดีมากเลยเด็กๆได้ความรู้โดยปริยายเลยนะคะจากพี่สู่น้องเนี่ยนะคะ
ครับ ฮะมันต้องไปศึกษาจากพี่สู่น้องแล้วก็ไปศึกษา
อืม
ส่วนคุณครูก็มีหน้าที่ให้คำปรึกษาสอดแทรก
ค่ะ
หาแหล่งข้อมูล หาอะไรต่างๆ มาช่วยจัดบรรยากาศจัดอะไรต่างๆ หมวดค่ากรรมคุณก็น่าจะรู้นะว่าอาหารประจำชาติของเขาคืออะไรนะฮะวิถีชีวิตในการเป็นอยู่ที่เขาอะไรต่างๆเราก็พยายามแทรกเข้าไปในทุกสาระ
อาหาร ค่ะ ฟังท่านผอธีรพันธ์พูดแล้วมีความรู้สึกว่าการให้ความรู้การสอนเกี่ยวกับเรื่องของ Asean ไม่ยากเลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับโรงเรียน Prommanusorn จังหวัดเพชรบุรี
ครับ
สามารถสอดแทรกไปได้หมดเลยนะคะถ้า
ครับผม